สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเองครับหมูน้อยน่ารักx2นะครับวันนี้ผมมาหัดไลฟ์สดนะครับว่ายน้ำที่โรงแรม ฟิชแมนรีสอร์ทนะครับจังหวัดเพชรบุรีที่หาดเจ้านะ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะว่ายไปเรื่อยๆเลยครับ ฮะ
อา
วันนี้นะครับที่พ่อแม่ผมเจอกันนะครับผม เราก็พ่อแม่ก็กลับมาดูแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างอะ
แต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีใครเข้ามาดูนะครับผมตอนนี้น้องตินก็ว่ายโชว์ไปก่อนนะครับ
ใช่ปะ
เดี๋ยวถ้ามีคน <chuckles> เข้ามาดูน้องตินเดี๋ยวพ่อจะบอกนะครับ
<coughs> ฮะ นี่
<coughs> อันนี้เราไลฟ์อยู่ในช่องของหมูน้อยน่ารักนะครับ นะ
เข้ามาดูดิ
ช่องหมูน้อยน่ารักนะครับ
เฮ้ย เข้ามาอย่าง เข้ามาดูเลย ขึ้นบ้างอะ เนี่ยขอดูหน่อยมันเป็นยัง
นะครับผมนี่ครับคุณแม่เขากำลัง นั่งชิลๆอยู่นะครับ
อุ้ยคนดูศูนย์นะกดไลค์หนึ่ง
<laughs>
เอ้ย
น้องตินมีอะไรจะโชว์ไหมครับ
มี
เพื่อน
ผมจะมา อยู่ว่ายน้ำท่าเต่า
ถ้าเต่าเต่าคืออะไรครับ
เต่าคือสัตว์
อืม ครับผมฝาก คนที่เข้ามาช่วยแชร์ด้วยนะครับผม แชร์ไป ช่องพ่อดินพาเที่ยวก็ได้ครับ
ฮะ
แฟนๆหมูน้อยน่ารักก็ไปกดไลค์ที่พ่อดินพาเที่ยว
โอ้
เราไลฟ์อยู่ช่องเดียว <coughs> ไปให้สุดหล่อเขา มาออกกำลังกายว่ายน้ำกัน ชัดไหมภาพชัดไหม <coughs> ก็สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับผมถ้าใคร อยากจะมาดูบรรยากาศก็เดี๋ยวพ่อดินจะไลฟ์ให้ดูในช่อง นะครับผมของพ่อดินพาเที่ยวนะครับอันนี้ลองทดสอบการไลฟ์อยู่ ในช่องหมูน้อยนะครับให้เขาสบายๆแล้วก็ไปกด ติดไปกดชมได้นะครับช็อตที่น้องอ้วนกระโดดภาพ slow นะครับผม อยู่ในอะไรนะใน
ช็อต
Shorts ใช่ไหม <coughs> นี่ช่องของอ้วนนี่
เดี๋ยวกระโดดโชว์รอบหนึ่งอย่างเงี้ย
<coughs> ครับ
หืม นี่กระโดดไม่ได้แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
<laughs> คนมา
โดดได้สิครับ
นี่คน คนมองอ่ะ อ่า <laughs> เนี่ย ไอ้
คุณชงโคครับผม กดแชร์หรือยังครับ กดแชร์หรือยังครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะ โอ้ ตอนนี้มีคนมาดู 4 คนนะครับผม 4 ท่านนะครับผม
ฮะ
ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง
ฮะ
น้องตินทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีครับทุกคนครับ
ไปว่ายน้ำกัน
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ 6 คนแล้วครับผม 6 ท่าน
ฮะ
มีใครบ้าง
ไม่อายเลย
อาย อะไร เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของน้องอ้วนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่โรงแรมซีแมนรีสอร์ทนะครับ
อะไรนะ
ซีแมน
อ๋อ เดี๋ยวเขาไล่กลับ
ฟิชเชอร์แมนรีสอร์ทครับ
อยู่ตรงไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงหาดเจ้าสำราญนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับ
อ๋อ ตอนนี้ทำอะไร เล่นสระว่ายน้ำเป็นไงบ้าง
เย็นครับสบายมาก
เย็นสบายบรรยากาศ
สดชื่น
ไปว่ายน้ำโชว์ก่อนไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
คนไปแล้วกระโดดด้วยเลย
จะโดดโชว์ด้วย เอา สำหรับ 6 คนที่เข้ามาดูเดี๋ยวน้องอ้วนนะครับ หมูน้อยน่ารักจะโดดโชว์ไป ขึ้นโดดโชว์ไป
ขึ้นตรงไหน
ขึ้นไหนก็ได้ไป ขึ้นอันนี้เลย ไป เร็ว เดี๋ยวเขา
เขาขึ้นดีๆแล้วไม่ขึ้น
ช้าเลยนั่น คุณแม่ เอา คุณแม่ทักคนที่ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ ห้องที่ข้างๆก็จะมีแบบว่า ไปเลยครับผม ไปเลยครับ โชว์สรีระ อุ้ย
<laughs>
<laughs> ไปเร็ว ห้องที่นี่เขาก็จะแบ่งเนี่ย อย่างข้างหลังนู้นก็จะเป็นพวกห้อง อะไรนะ
ไม่โดดดีกว่าเดี๋ยวค่อยโดดถ่ายคลิป
วิว อ้าว
ถ่ายไลฟ์
คนดูผิดหวังนะครับผม
โอ
ออ้กมา7คนแล้วนี่ มา7แล้ว เร็วครับผม
รวมแม่ด้วยแน่เลย
เดี๋ยวน้อง
แม่ดูด้วย
อ้วนเขาจะจัดการทำการโดดน้ำโชว์ให้นะครับผม ฮะ
โอ้
จะเริ่มโดดน้ำโชว์นะ ไป้าย เอาขึ้นเลยครับ
โหใส่เสื้อได้ไหมแม่
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะ โอ้โห เซ็กซี่สุดๆเลย สุดๆ เอายัง <laughs> เอ้า
หนึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ย น้ำกระเด็นเต็มกล้อง เข้ามาถึงโทรศัพท์ นี่ ถ้าไม่ใช้ iPhone 20 สงสัยจะแย่
แม่ทำอะไรอ่ะ
<coughs> Very good ไหนทักทายคนที่เข้ามาใหม่หน่อย
กี่คนเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งเข้าและออกนะครับผม ตอนนี้ 6 คนนะครับผม ถ้าเป็นกำลังใจให้กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้น้องอ้วนหน่อย
กดไลค์นะครับโอ้โหอย่าลืม
ฮะ
เข้ามาดูเลยครับกดไลค์เลยครับ
คอมเมนต์ได้นะครับด้านล่าง อ๋อ กดคอมเมนต์ได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Fisherman Resort นะครับผม กับช่องหมูน้อยน่ารักคูณ2 ฮะ
X2
X2 X2 ไหนจะมีท่าไหม มีท่าโชว์ไหม ฮะ
สวัสดีครับเฮ้ยตัวนี้ไม่อยู่
บรรยากาศติดทะเลแบบนี้ชิลๆนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ อ๋อ ถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวตามช่องพ่อดินพาเที่ยว เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ใน TikTok หรือว่าจะใน YouTube เนาะ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว
ขี้เกียจขึ้น
อ๋อ <chuckles> จะโชว์โดดโชว์สักรอบไหม
ไม่เอา
อ่ะไม่เอาแล้ว โอ้โห อ๋องั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้เป็นการทดลองไลฟ์ครั้งแรกของน้องอ้วน ก็เดี๋ยว ไหนบอกคนที่ยังอยู่ในอีก 3-4 ทนเนี่ยอีก 3-4 ท่านว่าจะไปแล้ว ให้ติดตามช่องด้วย
เอางี้ครับ
ฝากช่องหน่อยเร็ว
เดี๋ยว ฝากช่องพอดินพาเที่ยวนะครับ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ก็ไลฟ์นี้ครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสไลฟ์เราจะไลฟ์ใหม่นะครับโอเคครับ
เราอยู่ที่ไหนครับอีกทีนึง
โรงแรม Fisherman Resort ครับ
หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีนะครับผมสระว่ายน้ำพึบๆอ่ะโอเคไป ครับ
อ่า
เริ่ม
เริ่มโปร
โอ้คืออะไรอ่ะ
โปรคืออะไร ใช่ ใช่ คนดูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ
คนดูหนึ่ง แม่ดูอยู่เหรอ ทำอะไรอ่ะ
ปิดไป ไปยืนข้างหน้าก่อนมั้ย
ดูข้างหน้าก่อน
อ่า
อืม
อ่า
ฮะเออ
อ่า สระว่ายน้ำเดี๋ยวจะลงไลฟ์แต่ว่าขอทดลองก่อนไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมเดนเราไม่เคยเล่นไลฟ์สดๆให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นะ
ใช่
ใช่บรรยากาศดีมากสำหรับที่นี่นะครับหมูน้อยน่ารัก
แล้ว
นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม ภาพคมชัดไหมเป็นยังไงบ้างฝากส่งมาหน่อย ส่งมานิดหนึ่งว่าภาพคมไหมคอมเมนต์มานิดนึง
คอมเมนต์คอมเมนต์
นะ นี่ โอเคครับผม ดูมีท่ายากด้วยโอ้โห อืม
เนาะ
<coughs> หืม
ลงไลฟ์อยู่
อะไรนะ
ลงไลฟ์พ่อลงไม่เป็น ไปดูลงยัง ลงยัง
นะ
สิ้นสุดแล้วสิ้นสุด
สิ้นสุด